สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Don't Starve Together ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ตามที่ว่าทำไมลงคลิปช้าก็ตามโพสต์ในช่องผมเลยก็คือ อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กมันเสียนะฮะก็เลยไม่ได้ลงคลิปไป 1 สัปดาห์แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะรอไปสัปดาห์หนึ่งโอเค วันนี้ก็ไหนก็กลับมาแล้วก็ เริ่มมีหนวดแล้ววินสันเริ่มมีหนวดวันนี้ก็น่าจะไปหาของคือจริงๆวันนี้ยังไม่รู้หรอกว่าจะแผนจะทำอะไรดีแต่หลักๆคือ หาของแล้วสร้างบังเกอร์ดีกว่าเนอะ วันนี้ต้องไปหาของหน่อยหวังว่าผมจะไม่เจอไอ้หมูป่านะถ้าเกิดวันนี้เจอก็ต้องทำใจนะเดี๋ยวถ้าเกิดหนวดวินสันมันเยอะขึ้นเรื่อยๆก็คราฟกันไกล แล้วก็เหมือนทำที่ชุบชีวิตได้ด้วย ผมจำจากภาคเก่าได้นะ ถ้าผมเด็ดต้นหญ้าหมูจะอะไรกูเนี่ย คือเหมือน part ที่แล้วเนี่ยไอตอนที่ผมไปเจอแก๊งหมูป่าแล้วครับหมูป่าติดเชื้อ มันมี เห็นมันมีเนื้อ drop ด้วยนะแต่ตอนนั้นผมไม่สังเกตพอดี อุ้ยโห ซัดเลยเหรอ โอเค อย่างน้อยผมก็ได้เนื้อฟรี ก็หลักๆเดี๋ยวหาของแล้วจะสร้างที่กำบังแล้วกัน นะ เดี๋ยวอีกน่าจะสัก part สอง part น่าจะลงถ้ำดีกว่านะเฮ้ยนี่ไงไปตกปลา ไม่ปกติมันมีปะ ปกติเราผมมาก็ไม่ได้สังเกตนี่หว่านี่ไงมีเบ็ดตกปลาด้วยผู้ชม นี่อะไรอะ ทุ่นก้างนกเจ็ต อ่ะแต่ได้เบ็ดตกปลาแต่เบ็ดนี้มันใช้ได้ไหมใช้ได้ผู้ชมไว้ตกปลาก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย จะมาตีกูไหมเนี่ย ทำไมท่าเดินแปลกๆอ๋อไอ้แก๊งที่ผมไปเจอครั้งที่แล้วป่าวะ จะไหวไหมถ้าผมสู้กับมัน มันมีดาบด้วยฮะ สู้ซัดไหมล่ะ อยากซัดไหมล่ะ เดี๋ยวผมขุดนี่ก่อนถ้ามันเดินเข้ามาเราก็ซัดเลยเนี่ย ก็จะไม่ซัดแล้วเจอโจทย์ว่ะขุดเข้าไป เนี่ยตัวตุ่นเก็บไว้ตัวกุ่นนี้ทำอาหารได้อร่อย นะผมเก็บนี่มันขุดฟินด้วยนะ ตัวตุ่น คือแสดงว่าไอ้ มันเป็นกระท่อมร้างเลยนะ อ๋อไอ้แก๊งที่มันตายนี่ว่ะ ผมมาที่นี่ที่เดิมเพราะอยากรู้ว่า ไอ้เจ้า หมูป่ายังอยู่ไหม เฮ้ยยังอยู่อ่ะ โหแย่แล้ว <laughs> งั้นกลับเลย ถ้าหมูป่าอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้วันนี้ วันแรกก็ได้แค่นี้แหละ ว่าจะไปหาของก็ได้แค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน ผมต้องคราฟกล่องด้วยเพราะว่าต้องมีกล่องใช้มั้งแหละ จะมาแปลงร่างใส่กูมั้ยเนี่ย ผมกลัวมันจะแปลงร่างมากเลย โอเค ครับกล่องซึ่งกล่องต้องใช้แผ่นไม้3มีทั้งข้าวกับย่างอ่ะทำอาหารดีครับ ได้เนื้อมาด้วยมันคือเนื้ออะไร เศษเนื้อย่าง กินไปตัวตุ่น งำ โอ้ยอร่อย แต่เพิ่มมานิดเดียวนะ ทำเนื้อหมูเลย หมูย่าง เพิ่มได้อะไร เต็มแม็กซิมัมผมนะมันเป็นเนื้อหมูชั้นดี นี่ไง ก้อนน้ำแข็ง เราต้องไปหาหินตัดก่อน แล้วเกียร์เนี่ยหาจากไหน ไอ้เศษนั้นปะจะได้ทำเป็น ตู้เย็นแช่แข็งได้เนาะ เดี๋ยววันนี้จะทำอาวุธเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปหลายจุดหน่อยวันนี้กลับไป ที่เดิมด้วยวันนี้ ขึ้นมา 1 2โอเคทีนี้เราต้องทับกล่องขึ้นมา นี่ได้กล่องละ เรียบร้อยผมนะ แต่หีบเนี่ยมันได้แค่9ช่องเนาะก็ใส่ไปก่อนนะอันไหนที่ไม่ได้จำเป็นก็ใส่ไป เอาไว้ว่าคลิปนี้เป็นคลิป หาของแล้วกัน ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรก็หาของเตรียมของเพราะเดี๋ยว part ต่อไปน่าจะไปลุยนี่แหละไปลุยพวกมอนบ้างละ นะ เป็นตกปลาแต่มันต้องหาเหยื่อเนาะ มันต้องหาเหยื่อ อันนี้มีหลุมด้วยนะหลุมนี้มัน โผล่ไหนเนี่ย กูต้องวัดดวงใช่ไหม อ่ะไป โผล่ไหนว่ามาสิ โอ้ เฮ้ยที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ยอันนี้มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแต่ไอ้พวกนี้ดีนะมัน drop อันนี้ดี นี่มันอะไรวะก้อนเหล็กโอ้ยเราอ๋อเราก็ฟาร์มตรงนี้ได้นี่หว่าคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ drop พวกหญ้าผมชอบมากเลย ตัวนี้มันเราก็ฆ่าเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยอ๋อแสดงว่ามันอยู่ใกล้ตรงนี้เองเนาะ ดีนะ อ๋อมันอยู่แถวไหนวะอ๋ออยู่แถวนี้เฮ้ยห่างจากบ้านเราก็ไม่ไกลดีกว่า เอ้าไม่ดิมันจุดแก๊งหมาป่านี่ใช่ป่ะ เฮ้ย อ๋อ อ๋อเฮียตกใจหมด วัชพืช อย่าทำให้กูตกใจได้ไหม นึกว่าหมูป่าวิ่งมาถ้าหมูป่าวิ่งมาผมโดดลงรูเลยนะ ไม่รอช้าด้วยกูจะโดดลงรูเลย <laughs> อันตรายอย่าเข้าใกล้ เอาจริง เรามีวิธีจะฆ่าแมงมุมได้ที่มันเป็นรังเนี่ยเรา เอาไฟเผามันก็ได้ จะง่ายกว่าเนอะ นี่ทำไมมีโกนนักเก็ต drop เต็มเลยวะ แถวนี้ปลอดภัยใช่ไหม น่าจะปลอดภัยแหละเพราะว่ามันมีเนี่ยตัวเนี้ย พอเรามาตกใจมันก็จะ drop เป็นนี้มาอ๋อแสดงว่ามันเหมือนเป็นเขตพวกแมงมุมมากกว่าเฮ้ยมาดมอะไรนะเจ้าแมว แมวผมดมเฉยเลย ถึงว่าดีนะรู้กลับบ้านอยู่ใกล้เรานะฮะ ก็วัน part นี้ก็น่าจะเบื่อๆนะเพราะว่า ยังไม่ได้เริ่มจากการสู้ศัตรูไม่ได้อย่างใดนะเพราะว่า หาของก่อน ถ้าหมูป่าวิ่งกลางคืนนี่ แอบน่ากลัวนะ ผมว่าผมครับพอดไปก่อนแล้วกัน ควรติดกับมือไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวอะไรมันวิ่งไล่มาเนี่ย เดี๋ยวจะหนีไม่ทันนะ โอเคทีนี้ผมจะครับหม้อนี้ต้องใช้แหละอ๋อหม้อต้องใช้ หินนี้เนาะ มี ต้องปลดอย่างอื่นด้วยนะผู้ชมเนี่ย ต้องหานี่ไงมันต้องหา ทรานซิสเตอร์เนาะ หาจากไหนวะ มีนักแปรธาตุด้วย อ๋อใช้ตัวนี้เหรอ โอเค ถ้าใช้ตัวนี้ แล้วก็ต้องใช้นี้2อันถูกต้องไหม โอเค ตามมา 1 2เติมไม้ก่อน โอเคตอนนี้มืดแล้ว หาของนี่ไงอันนี้น่าจะเป็นพวกแปรธาตุมากกว่าใช่ไหม ไม้มันต้องใช้สีซึ่งต้องตัดไม้เพิ่มนะครับผู้ชม เอ๊ะนี่แหละ แต่ละทักษะผมนะ เนี่ยเรียนรู้ไปเลยโอเคก็คือตัวละครวินสันมันไม่มีทักษะอยู่แล้วนะ ตัดไม้ไป คือถ้าเป็น ขวานทองมันได้เยอะใช่ไหม แต่ต้องเข้าใจแหละเรามีแค่นี้ น่าจะได้แล้วเพราะเดี๋ยวผมต้องทำกล่องเพิ่มด้วย ในวันนี้ จะต้องทำกล่องเพิ่มด้วย ครับสิ่งนี้ขึ้นมา โอเค มีไปที่หีบแป๊บหนึ่งเอาวันนี้มา แล้วก็คราฟขึ้นมาเลย มาแล้ว ตัวทำอาชีพ เรียบร้อยผมนะ เสร็จไปหนึ่งอันนี้คืออะไร วิทยาศาสตร์ในทะเล ทีนี้เราก็จะคราฟอะไรอย่างอื่นได้ละอย่างเช่น พวกหินขวานแต่มันคราฟไม่ได้ทำไม ยังคราฟไม่ได้เพราะเราไม่ได้เอาอันนี้ออกมา นี่ เราคราฟนี่แหละขวานทองเดี๋ยวเราไปขุดพรุ่งนี้ ดีกว่าโอเค ติดไฟเพิ่ม ติดไปเลยโอเค ทำนี่ขึ้นมา ชุดเกราะหนัง ได้ละแล้วกูคราฟอะไรมาเพิ่มวะ เมื่อกี้มองไม่ทัน เอาเป็นว่าเราได้เกาะละ โอเค ทีนี้เดี๋ยวทำอาหารนิดนึง ใช้หญ้าสี เสร็จแล้วก็ วางกำแพงขึ้นไป แล้วก็วางกำแพงหญ้าไป แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับจะทำเป็นกำแพงไม้ก็ได้แต่ เราใช้หญ้าดีกว่านะ ที่จริงไม่แนะนำให้เอาต้นไม้วางเป็นกำแพงนะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องขุดหินเพิ่มด้วย นะ แต่ว่ามันต้องขุดหินเพิ่มเพราะมันต้องใช้สำหรับหาของเก็บของต่างๆมากมาย เฮ้ยทำไมตัวหญ้ามันเยอะจังวะ มันเยอะมากเลยนะจุดฟาร์มของเราได้แล้วเนี่ย แค่เราเดินเข้าไปวงตรงกลางมันก็ทำให้เราตกใจได้เลยนะ อ่ะก้มนายอีกแล้ว สงสัยเมื่อหลังอยู่ แล้วสวัสดีเจ้า เนี่ยให้มาตกใจเล่นเห็นไหม นี่แค่นี้ก็ได้ยาละ ตัดหมูมันเห็นไหม หมูมันตบแรงวะ ตัวเดียวดิอย่าไปหย่องใช่ไหมถ้าเรียกตีมาก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่มันจะสร้างกับผมไหม สวัสดี เฮ้ยมันเป็นมิตรเหรอ อ๋อตัวนี้มันเป็นมิตรเหรอ เฮ้ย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 มาดิ โอ้โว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 ้มันเรียกพวกมาผู้ชมเอาแล้วไง ไปลากตีมาละ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ตรงต้องทิ้งไป อ่ะทิ้งดิ โอ้เมื่อกี้ไม่เรียกตีมาเลยอะ ต้องล่อมา อืม เออโอ้โหแรงอยู่นะ มา ทำไงดีวะ ต้องล่อตีมา ปึ๊บวิ่ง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  ตีตีตีแล้วถอยตีแล้วถอยเออสูตรนี้ได้ผลไหม เฮ้ยโอ้โหแต่มันตีแรงอยู่นะก่อนเหลือครึ่งนึงอะ วิ่งมาวิ่งมา มาดิวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาโอเคถอยก่อนถอยถอยถอยมันเรียกพวกเราก็ถอย อ่ะ มันตียากนะ อึ๊บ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  ตายกูสิตายกูสิตายกูหน่อย โอ้มันผมซันมันไม่ได้ว่ะ โอ้จะตายจะตาย อย่าไล่กู <laughs> นี่ขนาดดาบมันยังตีไม่เข้าเลย โอเค กูว่ากูครับแล้วกับมึงก็ได้นะ ผมพยายามตีมันแล้วตีมันไม่เข้าสักที นั่นแหละก็ตามนั้นผู้ชมเท่าที่ตีได้เพราะว่า พยายามตีมันแล้วอะ ผมพยายามตีเอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วเสียงอะไรมึงนี่เอง กูซวยแล้วไง หมูป่ามานี่แหละกูซวยแล้วไง ว่าอยู่เสียงอะไรวะ ตั้งแต่ทางกลับบ้านกูอยู่ไหน แย่ละแป๊บนึงนะ ก็ว่าอยู่เสียงอะไรมันคึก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 นี่แหละหมูป่ามันวิ่งตามกูมาละ แล้วกูต้องวิ่งหนีมันทั้งคืนเนี่ยนะ ก็ยังตามมาอยู่เลย อย่า ผมต้องถือโคมไฟนะตอนนี้ เฮ้ยโดนกัดแน่กูโดนกัดแน่เอ้ยยังตู้ยังอยู่ตู้ยังอยู่ อย่าพี่ชายพี่ชายอย่ามาหาผม คือกูต้องวิ่งจู้กับมึงทั้งคืนเหรอเนี่ยอย่าตามเถอะกูขอละอย่าตามกูมา <laughs> เฮ้ยยังมันยังตามอยู่เลย แม่งพระเจ้าลงโทษผมฆ่าหมูไม่สำเร็จ เฮ้ยใช่ใช่ลงหลุมดิเออลงหลุมลงหลุม เออแม่ง โอ้ยเหี้ยคือเรายังสู้กับมันไม่ได้ไง ไม่ไปกูจะจุดไฟเผานะ เอาแล้วกูไม่เดินล่ะเอา งง ทำไมกูไม่เดิน ขอแค่เลี้ยวลงหลุมได้จบเลย ไปละฮึบโอเคกูรอด โอ้โหแม่ง อ้าวไฟดับ ทางด่วน โอเค อะไรอะไรอะไรจะทำอะไรกู โอ้ยกลับไปยังอยู่ไหมเนี่ยไม่หมูป่าแม่งเอ้ยผมจะกลับฐานเมื่อกี้แม่งโดนหมูป่าวิ่งไล่เมื่อกี้ คือผมสงสัยแล้วตอนก่อนนั้นเนี่ยมันคือเสียงอะไรวะเพราะว่าผมพยายามซัดกับไอ้เก่งเนี่ยมันไม่ตายเว้ย เพราะมันเหมือน damage เรามันยังไม่พอวะไม่แน่ใจเหมือน damage หรืออาวุธเรายังไม่แรงพอ น่าจะใช่นะหอกมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ว่าตอนแรกผมก็งงว่าเสียงอะไรวะโอ้โหบอกชัดเลยแม่ง เอากูแล้วไง วิ่งมาขนาดนี้ ผมว่าผมต้องควรกลับไปที่บ้านแล้วรีบจบคลิปดีกว่าถึงว่าวันนี้ได้หนึ่งอุปสรรคละที่เจอแก๊งหมูป่าวิ่งมาหาผมเนี่ยก็ อันนี้ค่อนข้างที่อันตรายนะเพราะว่าของมันยังไม่พร้อม นะแล้วไม่รู้ว่า หมูป่ามันจะมาอีกทีอีกสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่าเพราะว่า ดีที่มันไม่มาเพิ่มอีก 2-3 ตัวนะ เมื่อกี้ผมงงมากทำไมผมไม่เดินนะฮะ ถึงว่าเราก็รอดตายไปนะสำหรับวันนี้ ใช้คำว่ารอดตายไหมก็รอดนะดูดิ เลือดอยู่แค่นี้อุตส่าห์จะไม่ปะทะใครแล้วนี่ตอนนี้หนวดวินสันเราก็ ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เราต้องเตรียมตัวหาไกลแล้วคือจริงเราไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่าต่อให้เราตายเราก็เกิดตรงนี้ไงแคมป์ไฟใช่ไหม เราก็สบายละ แต่อยาก save ชีวิตไว้ก่อนตอนนี้กูไม่อยากจะรีบตายขนาดนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไวไปคือหมูป่าเนี่ยถ้าเจอเนี่ยมันจะไล่เรื่อยๆเลยเว้ยจนกว่า มันจะไปเองมันรู้สึกว่ามันใช้เวลาประมาณไม่รู้กี่นาทีนะไอหมูป่าน่าจะ5 นาทีมั้ง ถ้ามันไปเองนะประมาณ5 นาที แต่ถ้าอยากชัวร์ๆเลยก็วาดลงหลุมไปเลยจบแค่นั้น มันก็ไม่ตามมาละ โอ้ยกลับบ้านอย่างสันติภาพ แม่ง ไม่อยากตอนแรกก็ไม่อยากจะลบใครแม่งก็เสือกโผล่มาหากูอีก นะฮะ โผล่แบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะ โอ้ยโอเคปิ้งย่างแล้วกัน เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันไม่ให้ผมกลับบ้านผู้ชม ไอ้เวน ไอ้หมอนี่ โอ้ย มันไม่ยอมผมกลับบ้าน ไปได้แล้ว กูจะกลับยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วลงหลุมไปดิ โอ้โหมันมาอีกแล้ว ทำไงดี ทำไงดีผู้ชมทำไงดี นึกว่ามันไปแล้วซะอีกเนี่ยมันยังอยู่อีกเหรอ โอเคผมว่าผมต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนปะ มันทำอะไรไม่ได้อะโอ้แล้ว ที่ถูกเราที่อยู่เนี่ยเพราะใกล้มุมอีก มีวิธีคือต้องฆ่ามันอะ แล้ว ของกูก็ไม่พร้อมด้วย <laughs> ไม่ให้กูกลับบ้านด้วยนะ นั่นผมอยู่ตรงนี้ว่ะตรงนี้น่าจะปลอดภัยสุดละ ใน3โลก โอเคกูอยู่นี่แหละ <laughs> ปลอดภัยสุดเละนะ เอาขวานหมดอีกคือของบางอย่างมันอยู่ในกล่องด้วยไง มันต้อง move on อะนะต้อง move ไปที่อื่นจริงๆว่ะ นะเดี๋ยวไว้หาวิธีแก้แล้วกัน ถ้ามีเกาะดีๆผมซัดไปแล้วแหละแต่ ทำไงได้วะ โอเคผมว่าคืนนี้อยู่นี่แหละเพราะว่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยวพระจันทร์ก็จะเต็มดวงแล้วก็เตรียมตัวเลยคืนนี้คืนถัดไปก็น่าจะรับมือแล้วนะครับโอเคก็ คลิปนี้ ออกไม่รอดจริงๆนะเกือบจะตายแล้วเห็นไหม เนี่ยจากวินสันตอนนี้ก็มีหนวดแล้วกลายเป็นเคโทสไปแล้วเคโทสถือขวานแล้วจะเป็นทานแอคขาดดาบคู่นะ เบออเคออสเราเล่นนะถือว่าแม่งไม่ใช่ช็อตเด็ดละแม่งช็อตหนีตายเลยแล้วกันนะก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกันเนาะโอเค ก็ไว้เจอใหม่ part หน้านะไม่จะเป็นเกมอะไรก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับ